ทวารวดี พ่อทุกสถาบัน คำนี้เป็นคำที่ใช้ในการยกย่อง อารยธรรมทวารวดีที่ศรีเทพว่าเป็นพ่อทุกสถาบัน เมื่อครั้งที่ UNESCO ได้ขึ้นทะเบียนเมืองโบราณศรีเทพ และโบราณสถานแบบทวารวดีที่เกี่ยวข้องเป็นมรดกโลก โดยข้อมูลอย่างเป็นทางการของ UNESCO ระบุไว้ว่า ศิลปะสกุลศรีเทพนั้นเป็นหนึ่งในรูปแบบศิลปกรรมที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวของทวารวดี ซึ่งมีอิทธิพลต่อศิลปะในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในยุคต่อมา ทั้งในด้านรูปแบบ ประติมากรรม และแนวคิดทางศาสนา
จักรวรรดิทวารวดี
ซึ่งมีศูนย์กลางอยู่ที่ศรีเทพ คือรากเหง้าของวัฒนธรรมทั้งหมดทั้งมวล ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ภาคพื้นทวีป ซึ่งเรียกง่ายๆว่าอารยธรรมทวารวดี พ่อทุกสถาบัน ซึ่งก็ปิดจบดราม่าทั้งปวง ว่าเราอยู่ที่ตรงนี้มาอย่างน้อย หนึ่งพันแปดร้อย ปีแล้ว ไม่ต้องไปหาที่ไหน ให้ทุกท่านลองหลับตา แล้วจินตนาการถึงพื้นแผ่นดิน กลางแผนที่ประเทศไทยเมื่อกว่า หนึ่งพันแปดร้อย ปีก่อนที่นั่นคือเมืองโบราณศรีเทพ ดินแดนที่ไม่เพียงแต่เป็นศูนย์กลางของอารยธรรม แต่ยังเป็นแหล่งกำเนิดของศิลปะที่งดงามและลุ่มลึก ศิลปะสกุลช่างศรีเทพ เมืองนี้ไม่ใช่เมืองโบราณธรรมดา หากแต่เป็นเมืองคู่ที่ล้อมรอบด้วยคูน้ำ มีทั้งเมืองชั้นในและเมืองชั้นนอก มีโบราณสถานขนาดมหึมา อย่างเขาคลังนอก และถ้ำศักดิ์สิทธิ์ เขาธมรัตที่ยังคงเงียบสงบ แต่เปี่ยมด้วยพลังแห่งความศรัทธาซึ่งล้วนสะท้อนถึงความรุ่งเรืองของทวารวดี อารยธรรมที่ได้รับอิทธิพลมาจากแถบอินเดีย และหลอมรวมจนกลายเป็นศิลปะที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของแผ่นดินนี้ นี่คือรากเหง้าแห่งความคิดสร้างสรรค์ ความศรัทธา และความงามที่ฝังลึกในจิตวิญญาณของคนไทย และวันนี้เมืองโบราณศรีเทพได้รับการประกาศให้เป็นแหล่งมรดกโลก ไม่ใช่เพียงเพื่อเก็บรักษาอดีตแต่เพื่อย้ำเตือนว่าเราเป็นทายาทของอารยธรรมอันยิ่งใหญ่ ขอให้ทุกท่านภาคภูมิใจในรากเหง้าแห่งแผ่นดินนี้ เพราะเมื่อเรารู้ว่าเราคือใคร เราก็จะรู้ว่าเราจะเดินไปทางไหน และเมื่อเรารู้ว่าเรามีอะไร เราก็จะรู้ว่าเราควรปกป้องสิ่งนั้นไว้ด้วยหัวใจ